นี่ฮะ
เพื่อ
มาแล้ว
เฮ้ยนี่เสียงมันรถบังคับเลย
เออเสียงมันเริ่มบังคับเลย เสียงรถบังคับเลย
เฮ้ยทำไมเสียงของมึงเหมือนรถบังคับเลยอะ
เออเหมือนเสียงรถบังคับเลย
แต่ก็ไม่ใช่อะ
แต่มันก็ไม่ใช่อยู่ดีอ่ะดูตรงนู่นดิ
เอาไป เดี๋ยวเราฟังเสียงรถบาโน่ดู
อันนี้ซูมไป10 เมตร
เสียงรถมันโน่ดังกว่านี่อะไรเนี่ย
ไหน
เนี่ยกำลังวิ่งไปนะฮะ ตอนนี้เขาอยู่ด้านบนนู่นแล้วนะฮะ
แล้วทีมน้องก็เคยทำแล้วเหรอ ไอ้บีมถ้าเขาไว้ตรงโล่มันไอ้ถ้าเขา
นี่โอโมอ่ะ
ฮะ
เฮียละอีกที่มีครับ
ถ้าเขาเอาไว้ตรงโล่มันจะเสียงเบา
เอ้า มาพบกันดิวะ
มันเอามาพร้อมกัน
หนูนะฮะ
ไอ้รอด้วยโตโน่มาพร้อมกันจะตอกกลับแม่งเลย
พงตอนนี้ถ่ายคลิปอยู่นะ ซูมหน้าใกล้ๆเลยซูมหน้าใกล้ๆเลย เอาจัดเต็มที่ โอ้ย ตอนนี้นะฮะเขากำลังมานะฮะ
ใช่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 
นี่เขาอยู่ด้านบนนะ
ซูม 9,600 เมตร
โอ้ 9,600 เมตรทำไมมันไกลขนาดนี้เลยเนี่ยว้าย ตอนนี้นะฮะเขากำลังลงมานะฮะ เฮ้ย
ลองดูสิครับ
มันลงมาเลยเร็วๆ อันนั้นงั้นเหนียวอะ เออเขาบยอมลงมา
แม่ไอโน่ ของไอโน่ท่อรูดอะ
ท่อรูด
ใส่ไม่อ่ะ
เออต่อเขารูด
ไม่ต่อของไอโน่มันรูดอะไอโน่ตอนมันขึ้นไปมันชอบท่อมันชอบเอาท่อออก มันบอกตูมามันจะใส่ท่อดังไอ้เหี้ย
โอเคเหลือล้านละคืนละครับ คืนละ
ตอนนี้นะฮะเรากำลังรอทั้งสองคนมานะฮะ
คออัวนอมากเลย
เสียงมาแล้วเสียงมาแล้ว
ใช่
ฮะ
ไม่ใช่
นั่งรอตรงนี้ก่อน โอ้ต่อหลุดนะฮะ ตอนนี้ต่อเขาของพวกเขาหลุดนะฮะ
ไม่ท่อของโน่ดิ
ตอนนี้ท่อของโนหลุดนะฮะ อ้าวมาแล้วฮะ โอ้ เนี่ยเด็กชายเล็กนะฮะ เด็กชายหำเล็กนะฮะ
หมอมาเลยแล้ว
เออ หมอไปเลยนะขับมาแล้วครับ มาดูครับ
ขับ
มาแล้วครับสัมภาษณ์นะ
สวัสดีจังพอู้
ร สึกยังไง
สนุกครับ
โอ้
โอ้
แน่นอนเลย
ต้อยต้นโน่หลุดไอ้แห่
รออีกคนนะรออีกคน
ไอ้ต้นมิ่งเมื่อตะกี้ต้นเล็กไม่ขับแบบสูงตัวมันค่อยอยู่อะเมื่อตะกี้
เออเลย
แม่จะให้มันส่งตัวมันค่อยอยู่เพราะว่าล่อหน้ามันยกกันเนาะ
เออล้อหน้ามันแม่งจะยกอ่ะ
คิงหนังไงคิงมันตัวหนักอ่ะ
ถ้าเขาไปเนี่ยเงี้ยวเงี้ยวเขาก็เลยรู้สึกแบบจับมันแล้วเขาก็ว่า
โอ้ งั้นก็รอไปดูคลิปต่อไปกันนะ
ถ้าว่าถ้าว่า